คืนนั้นเป็นคืนวัน15ค่ำเดือน11ครีมและสาชวนกันเดินทางมาเที่ยวชมงานบุญบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ทั้งสองเดินทางมาจากต่างจังหวัดจึงเช่าโรงแรมที่พักแห่งหนึ่งเอาไว้ วันนั้นมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวงานเป็นจำนวนมาก ทำให้ที่พักถูกจองจนเกือบเต็ม ครีมและสาจึงได้ที่พักที่ค่อนข้างไกลและเปลี่ยว แถมยังต้องเดินเท้าเพื่อมาเที่ยวงานเนื่องจากรถติด ทั้งสองมีรูปร่างหน้าตาที่สวยสะดุดตา เมื่อเดินเข้าไปในงานมีแต่หนุ่มๆมองตาม และทักทายว่าเป็นใครมาจากที่ไหน เวลาผ่านไป หลังจากงานบุญบั้งไฟพญานาคจบ ครีมและสาจึงชวนกันเดินกลับที่พัก ระหว่างทางกลับ ทั้งคู่เห็นพระพุทธรูปและรูปปั้นพญานาค ตั้งอยู่ใกล้ๆริมทางเดิน จึงชวนกันเข้าไปสักการะ นี่สา แวะกันหน่อยไหม เผื่อจะขอพรเจ้าแม่นาคีให้ได้รางวัลที่หนึ่งกลับบ้านสักใบ ดีดีดี ฉันว่าจะขอแฟนสักคนเบื่อเที่ยวกับเพื่อนและ <laughs> ฮ่าฮ่าว่าแต่ครีม เธอเชื่อจริงๆหรือว่าพญานาคมีจริง ไม่รู้สิ แต่ฉันรู้สึกเหมือนเลื่อมใสศรัทธายังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน ฉันชวนเธอมาเที่ยวที่นี่ก็เพราะงี้แหละ นั่นสิ ฉันก็เหมือนกัน ไปกันเถอะ ขณะที่ทั้งคู่กำลังก้มกราบพระพุทธรูปและรูปปั้นพญานาคอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินมาใกล้ๆ และได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่า หนูขอกราบพระด้วยคนได้ไหมจ๊ะ ครีมและสาก็หันไปมองพร้อมกับหลีกทางให้เด็กผู้หญิงคนนั้นเข้ามา หนูชื่อพี่กุลจ้า พวกพี่ๆชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะ พี่ชื่อครีม ส่วนพี่ชื่อสาจ้ะ คนเมืองกรุงอย่างพวกพี่ๆเชื่อเรื่องพญานาคด้วยเหรอจ๊ะ ก็เชื่อนะ ที่มานี่ก็อยากเห็นพญานาคตัวจริงสักครั้งแหละ ถ้าพี่มีความศรัทธาหนูรับรองว่าพี่ต้องเจอจ้ะ พี่กุลตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและแววตาที่จริงจัง จนทำให้ครีมและสาขนลุก แต่ก็คิดว่าคงเป็นเพราะพี่กุลเป็นเด็กที่ถูกปลูกฝังความเชื่อมานาน จึงมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็พูดคุยกันต่ออย่างสนิทสนม ครีมกับสาตั้งคำถามในใจว่าทั้งที่เพิ่งเจอกันแต่ทำไมรู้สึกชอบและรู้สึกคุ้นเคยกับเด็กหญิงพิกุลคนนี้อย่างบอกไม่ถูก เหมือนอย่างกับเคยรู้จักกันมานานแล้ว เออนี่ บ้านพี่กุลอยู่แถวๆนี้เหรอ ถึงมาคนเดียว ดึกๆดื่นๆ ใช่จ้า หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้ว เอางี้ ถ้าพี่จะกลับ เดี๋ยวหนูจะพาไปทางลัดผ่านบ้านหนูพอดี ในเวลาต่อมาทั้งสามก็ชวนกันเดินทางกลับ เมื่อทั้งสามเดินทางไปจนถึงทางเปี่ยว มีร่างชายสองคนแฝงตัวอยู่ในเงามืด สะกดรอยตามมาเป็นระยะระยะ พอได้จังหวะมันทั้งสองจึงได้ปรากฏตัวออกมาขวางทางไว้ น้องสาวจะกลับบ้านแล้วเหรอ อยู่เล่นกับพี่ๆก่อนสิจ๊ะ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย สงสัยจะคงจะเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์แน่ๆ <laughs> พี่ตามน้องมาตั้งแต่อยู่ในงานละ เห็นแวะไหว้พญานาค สงสัยจะขอให้เจอเนื้อคู่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวพวกพี่จะเป็นเนื้อคู่ให้น้องเอง <laughs> แล้วหนึ่งในสองคนนั้นก็คว้ามีดออกมา พร้อมทำท่าข่มขู่คุกคาม ครีมและสารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ผู้ร้ายทั้งสองคนไม่มีทีท่าว่าจะยอมให้พวกเธอผ่านไปได้ง่ายๆ ก่อนอื่นเอาของมีค่าทั้งหมดที่มีอยู่ส่งมาให้พี่ก่อน มาเร็วๆเข้า ส่งมาให้หมด มือถือสร้อยคอกระเป๋าตังค์ส่งมา ในระหว่างที่ครีมและสาตัวสั่นเพราะความหวาดกลัวและกำลังจะยอมทำตามที่ทั้งสองคนนั้นสั่ง แต่เด็กหญิงพิกูลกลับยืนนิ่ง ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวแม้แต่น้อย สายตาจับจ้องไปที่ผู้ชายสองคนนั้น ด้วยใบหน้านิ่งเฉย ก่อนที่เหตุร้ายจะบานปลายไปมากกว่านั้น มีบางสิ่งบางอย่างได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น งูตัวใหญ่สีเขียวตัวหนึ่งเคลื่อนไหวออกจากพุ่มไม้ด้านข้าง แล้วค่อยๆเลื้อยออกมาขวางระหว่างกลุ่มคนทั้งสองไว้ มันชูคอขึ้นชำเลืองมองกลุ่มหญิงสาว แล้วทำท่าผงกหัว จากนั้นมันก็หันหน้าเข้าหาชายทั้งสองคนทันที มันแผ่แม่เบี้ยและขู่ฟ่อๆอย่างประสงค์ร้าย ชายทั้งสองคนต่างตกตะลึง หน้าถอดสี เหมือนเกิดมาเพิ่งเจอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มัน โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ลูกผิดไปแล้ว อย่าทำอะไรลูกเลย ได้โปรดเถิด ผู้ร้ายทั้งสองทิ้งอาวุธและรีบเผ่นกลับหลังในทันที จากนั้นก็แหกปากตะโกนลั่น พญานาค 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 อย่าทำอะไรข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้ว ข้าจะไม่ทำแบบนี้อีก ไว้ชีวิตข้าเถิด หลังจากชายทั้งสองวิ่งหนีจากไป งูใหญ่ตัวนั้นก็เลื้อยหายเข้าไปในพงหญ้า หญิงสาวทั้งสองงุนงงสงสัยอย่างมาก ถึงพฤติกรรมของชายทั้งสองคนกับงูตัวนั้น มีเพียงเด็กหญิงพิกุลเท่านั้นที่ยังคงยืนสงบนิ่ง ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ในตอนนั้นไม่มีใครได้ทันสังเกตเห็นใบหน้าของเด็กหญิงในเงามืด เหมือนมีเงาสีเขียวซ้อนทับอยู่จางๆ หลังจากตั้งสติได้ สาก็พูดขึ้นด้วยเสียงที่ยังไม่หายสั่นว่า นี่มันอะไรกัน งงไปหมด แล้วสองคนนั้นตกใจอะไรขนาดนั้น หรือเมา จนเห็นงูเป็นพญานาคไปแล้วละมั้ง นั่นสิ ใจคอไม่ดีเลย โชคดีจังที่งูตัวนั้นมาช่วยไว้ได้ ครีมเอ่ยขึ้น พร้อมกับหันหลังกลับไปเพื่อที่จะไปปลอบใจเด็กหญิงพิกุล ไม่ให้เสียขวัญไปมากกว่านี้ ไม่ต้องกลัวนะ ปลอดภัยแล้วจ้าพี่ เสียงพูดของครีมขาดหายไปแค่นั้น ด้วยความตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า เด็กหญิงพิกุลหายไปแล้ว และสิ่งที่ทำให้ตกใจไปมากกว่านั้นคือ ร่องรอยประหลาด คล้ายสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ เลื้อยออกไปจากจุดที่เด็กหญิงพิกุลยืนอยู่ หญิงสาวทั้งสองขนลุกซู่ไปทั้งตัว รอยนั้นมันเหมือนกับที่พวกเธอมักจะเคยเห็นในข่าวทุกๆปี พญานาค หญิงสาวทั้งสองเอ่ยขึ้นพร้อมกัน พลางคิดถึงประโยคที่เด็กหญิงพิกุลพูดคุยกับตัวเอง คนเมืองกรุงอย่างพวกพี่ๆ เชื่อเรื่องพญานาคด้วยเหรอจ๊ะ ถ้าพี่มีความศรัทธาหนูรับรองว่าพี่ต้องเจอจ้ะ